สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Tukta วันโอวัน Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tukta วันโอวัน Channel นะคะอ่าก็ยินดีต้อนรับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนที่จะกำลังเข้ามาติดตามอยู่ด้วยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเมื่อนี้อ่า <laughs> Tukta ก็มีข่าวดีมาอีกแล้วค่ะข่าวดีมาบอกให้ฟังอีกแล้วค่ะอ่าก็คือแบบว่า ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิป Tukta คลิปที่แล้ว ที่ว่าสามีฝรั่งซื้อรถป้ายแดงหรูหราอลังการให้เนาะค่ะเนาะอ่าเนี่ยค่ะ มื้อนี้ ลาวก็สายเปย์ค่ะพ่อแม่พี่น้องสายเปย์ เนาะค่ะเนาะเฮ็ดจังไดได้อันอัน <laughs> พวกเจ้าอย่าอิจฉาข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องข่อยก็มีแบบว่า สามีฝรั่งสายเปย์เนาะค่ะเนาะอันข่อยบอกว่าเธอรถเก่าฉันเนี่ย มันเก่ามันห่างอีหลีเด้ ฉันอยากได้คันใหม่เธอซื้อให้ฉันแน่ลาวก็เลยไปซื้ออันมาให้เนาะค่ะเนาะคลิปที่แล้วคงสิเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะซื้อมาให้แล้ว อัน Tukta ก็บ่พอใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> ที่นี่ลาวเลยว่า เธอบ่พอใจบ่เดี๋ยวฉันซื้อมาให้อีกคันหนึงว่าซั่นเพิ่นว่า มันยังบ่ทันคักมันบ่เจอฉันซื้อมาให้อีกคันหนึงว่าซั่นเพิ่นว่า Tukta ก็ดีใจว่าซั่นเนาะค่ะเนาะว่าโอ้ ที่นี่ก็คือสิถูกใจคักแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลาวก็เลยไปถอยมาให้อีกคันหนึงพ่อแม่พี่น้อง ค่ะอยากรู้ผู้ใดอยากรู้ว่า รถที่ลาวไปถอยมาให้อีกนี่ค่ะรถไม่ป้ายแดงอีหลีค่ะ ไม่ป้ายแดงเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้อยากเห็นเนาะค่ะเนาะก็เข้าไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอนำกันได้เลยค่ะ อย่าฝ่ากดนี้อย่าฝ่ากดนี้เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งคลิปนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ขั้นนี้ขั้นน่ารักกระจุยกระจิบอุ้ยน่ารักน่ารักพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันได้เลยค่ะ
อีกแล้วค่ะแต่แม่นรวยบ้านนี้พ่อแม่พี่น้อง สามี ไปถอยรถป้ายแดงมาให้อีกแล้ว มึงแน่
Toki six.
Yes
Ew.
ถอยรถป้ายแดงค่ะเบิ่ง ไม่เอี่ยมอ่อง ว้าวเกือบร้อยเหรียญตัวนี้
Green chips.
แพงอยู่เด้นี่พ่อแม่พี่น้องรถป้ายแดงคันนี้
Green chips.
คุณโอ้ยรีวิวรถป้ายแดงก่อน
Right there. Green chips. Right there.
ใส่เครื่องดื่ม ใส่เครื่องดื่ม
One, one.
Yes ใส่ทู ใส่ถ้วย ใส่อุปกรณ์
One.
ใส่คนหน่อยน้ำก็ได้นี่พ่อพี่น้อง เอาคนหน่อยใส่น้ำก็ได้นั่น
Four.
เบิ่งเบิ่ง โอ้รถป้ายแดงข่อยสุดยอดสุดยอด
B.
พุ่น ถอยมาใหม่เลยได้เนี่ย
B.
สดสดร้อนๆนี่พุ่น
B.
ปี
B arm.
B arm B gonna bite your arm.
เดี๋ยวบีกัดแขน เป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องรถป้ายแดงข่อย สุดยอดบ่
Hooray!
คุณปุ้ยลูกข่อยดีใจตื่นเต้น
Break, go,
อือฮึ
brush, check,
Yes, sit.
clean,
ลูกข่อยจะขึ้นรถป้ายแดงปะเปิดถ่ายเปิดหลังคาเปิดเปิดทุกอย่างทุกแนวลูก เขาไปนั่งเขาไปนั่งพุ่นโอ้ยลูกข่อยสิขนฝุ่นพุ่นเอาขนฝุ่นใส่ป้ายแดงติลูกอ่ะอ่ะหรือว่าผมสิเข้าในนี่ลูก
Tail. Name.
เบิ้งรถป้ายแดงนี่คันนี้ขนคนใดเด้นี่
Giraffe.
ว้าวพุ่นคนสำรวจรถ
So cool.
เห็นบ่ So cool. Yeah, so cool.
Ooh.
Awesome.
Man.
รถป้ายแดงกับคนหน่อยใส่ในหันกันไดเด้เนี่ยไลชาเย้ <laughs> ม่วนมาลูกหึรถป้ายแดงเอาคนหน่อยใส่บึ้นบึ้นบึ้น
Car.
เพิ่นว่าค่าเห็นบ่คนหน่อยยังเงินค่าเลยเซรถป้ายแดง เซรถใหม่ป้ายแดงอู้รวยรวยรวยเฮียนข่อยพ่อพี่น้องออกแตรถป้ายแดงเพิ่นอุ้ยคนหน่อยก็มักรถป้ายแดง
พาลูก
เอ้อขึ้นรถป้ายแดงไปแล้วเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นอุ้ยลูกข่อยก็มักรถป้ายแดงเป็นตาหน่ายพุ่นบึ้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 น
Big
รีวิวรถใหม่ป้าย
car.
Yes.
แดงค่ะพี่เหยียดขาก็ได้ เห็นบ่ที่กว้างขวางพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ที่นั่งมีอีกพ่อแม่พี่น้องพุ่นที่นั่งเหมาะเจาะเลยป้ายแดงเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออไปไปรถป้ายแดงเข้าไป
Princess, Mommy, Princess,
รีวิวรถใหม่ป้ายแดงเด้อค่ะเด้อ
Princess, Princess, Princess.
โอเค พวกเจ้าบ่เชื่อข่อยบ่ให้มันรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยนะบ่สติกเกอร์ยังบ่ทันเอาออกอยู่นั่น
Princess,
เนี่ยค่ะ
we go, Mommy.
ชีวิตบ้านๆมาอยู่บ้านมาอยู่เมืองนอกก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆคือเก่าค่ะเพราะหยังเพราะว่าเฮาบ่มีปัญญาไปหาเงินเองเนาะ <laughs> เขาออกรถป้ายแดงยี่ห้อใดให้ก็ต้องเอาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะปฏิเสธบ่ได้ลูกก็มักพ่อแม่พี่น้องเพื่อนข้อยก็สิพาลูกข่อยขนฝุ่นเนาะบัดทีนี้ <laughs> นั่นล่ะค่ะ จังไรกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เมียฝรั่งบ้านนอก Tukta วันโอวัน Channel ในเด้อค่ะ Life in USA นะคะ Say bye bye Elisha.
Bye bye.
Say bye bye.
B.
You gonna tell them to give mommy thumb up? Yes, thumb up. Subscribe. Oh no. <laughs> Yeah, he said no, no, not thumb down. No. Only thumb up. <laughs> Yes. No, no thumb down, right? <laughs> Yes, thumb up พูดเห็นบ่บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>